วันนี้พาคุณเฉาก๊วยมาเดินเล่นนอกบ้านครับ พาคุณเฉาก๊วยมาเดินเล่นนอกบ้าน ที่ท่านเห็นเนี่ย เป็น ประชาชนมาวิ่งออกกำลังกาย จะมีร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นมากเลยครับ ก็จะมีประชาชนออกกำลังกายตลอดแนวเลยวิ่งออกกำลังกาย เฉาก๊วย ถ้ากลับแล้วเรียกนะใจป่ะ มีคุณเฉาก๊วยเขา เดินดูไปเรื่อยๆครับ ไปไกลนะ เรียกเรามานะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับบรรยากาศร่มรื่นพาคุณเฉาก๊วยมาเดินเล่นเดี๋ยวก็จะเรียกเขามา ให้เขาไปเล่นตามสมใจเขา เขาไปไม่ไกลเดี๋ยวกลับมาหารถเหมือนเดิม เขากลัวเรากลับเขาจะวิ่งเขาก็จะวิ่งมาดูเรื่อยๆบรรยากาศร่มรื่นครับมีสระน้ำมี ที่ท่านเห็นก็เป็นสระน้ำ สระน้ำบรรยากาศดีมากเลย น้ำปลาก็น่าจะมีอยู่นะ มีต้นอทองอุไรปลูกยังไม่ เพิ่งตัดเพิ่งจะตัดครับน่าจะยังไม่ขึ้นดอก ปกติจะดอกเต็มเลย ต้นทองอุไร กล้วย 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 ยังไม่กลับมา ลองดูสักพักครับ มาละมาละ เราจะกลับมาเนี่ย กลับไหมเนี่ย ป๋าจะกลับแล้วนะ เร็วๆหลอกเขาครับว่าเขาจะมาหรือเปล่าหลอกจะกลับแล้วนะ มาเร็ว แล้วป๋าจะกลับแล้ว เราจะกลับแล้ว จะกลับแล้วนะ กลับไหมเนี่ย จะกลับแล้ว ฮะ เออเก่งมากเก่งมากเรียกให้มาเดี๋ยวปากกลับก่อนยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ โอเคเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเลยครับ